ใช้ชีวิตด้วยปัญญาไม่ใช่อารมณ์ เป็นคำสอนที่ลึกซึ้งในทางธรรมะ และยังสามารถนำมาปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันของเราอย่างกว้างขวาง คำสั้นๆนี้เตือนให้เรารู้จัก หยุดคิดก่อนจะรู้สึก และมองให้เห็นก่อนจะตัดสิน เพื่อให้การดำเนินชีวิตของเราไม่ตกอยู่ภายใต้แรงกระเพื่อมของอารมณ์ แต่เดินอยู่บนเส้นทางของความเข้าใจและความสงบ ใช้ชีวิตด้วยปัญญา การใช้ชีวิตด้วยปัญญาหมายถึง การดำเนินชีวิตโดยอาศัยความเข้าใจความรู้เท่าทัน และการพินิจพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนจะตัดสินใจทำอะไรไม่ใช่เพียงแค่มีความรู้มาก แต่คือการเข้าใจธรรมชาติของชีวิตเข้าใจตัวเองเข้าใจผู้อื่น และเข้าใจความจริงของโลกนี้อย่างถ่องแท้ ปัญญาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความฉลาดในเชิงวิชาการหรือความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างมีเทคนิคเท่านั้น แต่หมายถึงปัญญาที่มาจากความรู้แจ้งความตื่นรู้และการเห็นตามความเป็นจริง เช่น เห็นว่าทุกอย่างในชีวิตไม่เที่ยงไม่แน่นอน เห็นว่าทุกคนต่างก็มีเหตุแห่งความทุกข์ของตน เห็นว่าไม่มีอะไรที่ควบคุมได้ดั่งใจเสมอ การมีปัญญาเช่นนี้จะทำให้เราตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆด้วยความสุขุม เยือกเย็นและมีเมตตาไม่รีบร้อนไม่หลงตามอารมณ์ แล้วอารมณ์มีปัญหาอย่างไร อารมณ์ไม่ใช่สิ่งผิดเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติของมนุษย์ แต่ปัญหาคือเมื่อเราใช้ชีวิตโดยปล่อยให้อารมณ์นำทางโดยไม่มีสติหรือปัญญากำกับ ลองนึกถึงเวลาที่เราโกรธเราอาจพูดหรือทำอะไรบางอย่างที่รุนแรง และเมื่ออารมณ์นั้นสงบลงเราอาจเสียใจที่พูดหรือกระทำไปแบบนั้น นั่นเพราะเราใช้ชีวิตด้วยอารมณ์ในขณะนั้นไม่ใช่ด้วยปัญญา อารมณ์นั้นมาไวไปไวแต่ถ้าเราเผลอไปตัดสินใจหรือลงมือทำในช่วงที่อารมณ์กำลังครอบงำ ผลลัพธ์ที่ตามมาอาจกลายเป็นความเสียหายที่เราต้องเสียใจในภายหลัง มีสติไม่ใช่แค่รู้ตัวแต่คือการกลับมาอยู่กับหัวใจของชีวิต คำว่ามีสติอาจฟังดูง่ายเหมือนแค่การรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ แต่แท้จริงแล้วความหมายของการมีสติลึกซึ้งกว่านั้นมาก สติไม่ใช่แค่การจำว่าเรากำลังเดินกำลังกินหรือกำลังพูดเท่านั้น แต่สติคือการตื่นรู้อยู่กับทุกขณะของชีวิตโดยไม่หลงไปกับอดีต ไม่เร่งไปในอนาคตและไม่จมหายไปกับอารมณ์ในปัจจุบัน สติคือการหันกลับมามองตัวเองอย่างอ่อนโยน บางครั้งเรารู้สึกว่าชีวิตสับสนอ่อนล้าหรือหดหู่ เพราะเราหลงเข้าไปอยู่ในความคิดความกลัวหรือความคาดหวังโดยไม่รู้ตัว เราอาจโกรธโดยไม่รู้ว่าโกรธเศร้าโดยไม่เข้าใจว่าเศร้า หรือเฝ้าหาอะไรบางอย่างจากภายนอกเพื่อเติมเต็มช่องว่างในใจที่ไม่เคยเต็มเสียที แต่เมื่อมีสติคือเมื่อเรารู้เท่าทันความรู้สึกเหล่านั้น ไม่ใช่เพื่อผลักไสหรือแก้ไข แต่เพียงเพื่ออยู่กับมันอย่างเข้าใจ การมีสติจึงเป็นเหมือนการหันกลับมาสู่บ้านของตนเอง กลับมานั่งอยู่กับใจไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์รู้ว่าใจเรากำลังเป็นอย่างไร และยอมรับมันอย่างที่เป็น สติจึงไม่ใช่แค่เรื่องของศาสนาเท่านั้นแต่เป็นทักษะพื้นฐานของการเป็นมนุษย์ เป็นเครื่องมือในการอยู่กับโลกใบนี้อย่างสงบในวันที่มีเรื่องดี เรามีสติรับรู้ความสุขโดยไม่หลงเพลินในวันที่มีเรื่องร้าย เราก็มีสติอยู่กับความเจ็บปวด โดยไม่ผลักไส ไม่ตัดสินใจชีวิตจากอารมณ์ชั่ววูบ แต่เลือกอย่างมีสติมีปัญญาและมีความเมตตาต่อตนเอง สติไม่ใช่แค่การรู้อยู่กับการกระทำแต่เป็นการอยู่กับหัวใจของตัวเองด้วย เพราะบางครั้งการมีสติไม่ได้หมายถึงการควบคุมใจให้สงบเสมอไป แต่อาจหมายถึงการรู้ว่าใจเรากำลังไม่สงบและแค่รู้อย่างนั้นพอ ไม่ต้องแก้ไม่ต้องเปลี่ยนเพียงแค่ไม่หลงไปกับมันนั่นก็คือสติในตัวมันเองแล้ว ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้าความคาดหวังและความเร็ว การมีสติคือการยืนหยัดอยู่ในตัวเองอย่างอ่อนโยน เหมือนต้นไม้ที่แม้จะมีลมพัดผ่านก็ยังคงตั้งอยู่ไม่ใช่เพราะไม่ไหวเอน แต่เพราะรู้จักการคืนสมดุลให้ตัวเองอย่างต่อเนื่อง เมื่อเรามีสติเราจะค่อยๆเห็นความจริงของชีวิต เห็นว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงได้เห็นว่าความทุกข์ก็ผ่านไปได้ เห็นว่าความสุขก็ไม่จีรังและในระหว่างทางนั้น เราจะมีใจที่พร้อมรับทุกสิ่ง ด้วยความเบาสบายไม่ว่าชีวิตจะพาเราไปพบกับอะไร สุดท้ายการมีสติไม่ใช่การพยายามให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ แต่คือการตื่นรู้ว่าในทุกขณะของชีวิตนั้นมีคุณค่าเสมอ หากเราได้อยู่กับมันอย่างแท้จริง ฝึกหยุดก่อนตอบสนอง ศิลปะแห่งการรู้เท่าทันใจ ในชีวิตประจำวันของเราล้วนเต็มไปด้วยสิ่งเร้า คำพูดการกระทำและสถานการณ์ต่างๆที่มากระทบใจอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่ไม่ถูกหูสายตาที่ไม่พอใจ หรือพฤติกรรมที่ทำให้เรารู้สึกเสียหน้า โกรธผิดหวังหรือเจ็บช้ำใจการตอบสนองต่อสิ่งเหล่านี้มักเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แทบจะเป็นอัตโนมัติและหลายครั้งเราก็เผลอพูดหรือทำอะไรบางอย่างออกไปโดยไม่ทันคิดให้รอบคอบ การฝึกหยุดก่อนตอบสนองจึงเป็นการฝึกใจอย่างหนึ่ง ที่ช่วยให้เรามีพื้นที่ระหว่างสิ่งที่มากระทบกับการกระทำโต้ตอบของเรา พื้นที่เล็กๆตรงนี้เองที่เป็นหัวใจของการเจริญสติ และเป็นที่ที่การเปลี่ยนแปลงสามารถเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง หยุดเพื่อให้รู้ทัน การหยุดไม่ได้แปลว่าเราต้องนิ่งเฉยตลอดไปไม่แสดงความรู้สึก หรือเก็บงำทุกอย่างไว้ในใจแต่หมายถึงการให้เวลากับตัวเองเพียงเสี้ยววินาที เพื่อรู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นเช่น ตอนนี้ฉันโกรธนะ ฉันกำลังรู้สึกเจ็บปวด หรือ ใจมันไม่พอใจแล้วล่ะ การรู้ตัวเช่นนี้จะทำให้เราไม่กลายเป็นทาสของอารมณ์ แต่กลับเป็นผู้เฝ้ามองอารมณ์อย่างมีสติ สติคือความรู้ตัวและการรู้ตัวนี้เองจะค่อยๆเปลี่ยนวิธีตอบสนองของเรา จากการตอบโต้อัตโนมัติไปสู่การเลือกตอบอย่างมีสติปัญญามีเมตตาและไม่ทำร้ายใคร รวมถึงตัวเอง หยุดเพื่อสร้างระยะห่างกับอารมณ์ เมื่อมีอารมณ์เกิดขึ้นในใจเช่นโกรธเศร้าอิจฉาหวาดกลัว หากเราไม่รีบตอบสนองทันทีแต่ยอม หยุด และหันกลับมาเฝ้าดูมันสักครู่ เราจะเห็นว่าอารมณ์เหล่านั้นเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดไม่คงที่และไม่ใช่ตัวเรา การหยุดจึงช่วยให้เราไม่กลืนไปกับอารมณ์ไม่เอาตัวเองเข้าไปยึดติดกับสิ่งที่ไม่จีรัง หยุดเพื่อเข้าใจตัวเองให้ลึกซึ้งขึ้น หลายครั้งที่เราโกรธเพราะมีความกลัวซ่อนอยู่หรือเราเสียใจกับบางคำพูด เพราะมันไปกระทบกับปมในใจที่ยังไม่สมานดีการหยุดก่อนตอบสนอง จะช่วยให้เรามีโอกาสฟังตัวเองอย่างแท้จริง ว่าที่จริงแล้วลึกๆเรากำลังรู้สึกอะไรเรากำลังต้องการอะไร หรือเรายังมีบาดแผลในใจตรงไหนบ้างนี่คือการฝึกใจที่ละเอียดอ่อน และเต็มไปด้วยเมตตาต่อตัวเอง หยุดเพื่อให้ใจมีอิสรภาพ อารมณ์และความคิดมักชักพาให้เราไหลไปตามกระแสของความเร่าร้อน ความไม่พอใจหรือความยึดมั่นถือมั่นการฝึกหยุดก่อนตอบสนอง เปรียบเสมือนการฝึกให้เรายืนบนพื้นฐานของสติ ไม่ไหลตามกระแสของอารมณ์โดยง่ายใจที่ฝึกเช่นนี้ ย่อมมีอิสรภาพมากขึ้นไม่เป็นเหยื่อของสิ่งรอบตัวและมีความสุขจากภายใน การฝึกหยุดก่อนตอบสนองไม่ใช่เรื่องง่ายและต้องใช้เวลา ใช้ความอดทนอย่างมากแต่ยิ่งฝึกบ่อยๆใจจะยิ่งเข้มแข็ง อ่อนโยนและมั่นคงขึ้นทีละน้อย เพราะทุกครั้งที่เราหยุดได้ คือทุกครั้งที่เราได้คืนอำนาจให้กับใจได้เลือกการตอบสนองที่มีสติ แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบพาเราไป เพราะบางครั้งการไม่ตอบสนองทันที ก็คือการดูแลใจตัวเองอย่างลึกซึ้งที่สุดแล้ว ตั้งคำถามกับตัวเอง การเปิดประตูสู่การรู้จักตนเองอย่างลึกซึ้ง การตั้งคำถามกับตัวเอง ไม่ใช่เพียงการสงสัย หรือถามสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา แต่คือกระบวนการที่เราหันกลับมาใช้ความคิดพินิจพิจารณาชีวิตของเราเองอย่างซื่อตรงเป็นการใช้ปัญญาเป็นเครื่องมือในการเข้าใจตัวเอง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ในโลกที่เต็มไปด้วยคำตอบจากภายนอกเราอาจหลงลืมไปว่า บางทีคำตอบที่ลึกที่สุดอาจอยู่ในคำถามที่เรากล้าถามตัวเอง และกล้าฟังคำตอบที่เกิดจากความจริงไม่ใช่จากความอยาก ทำไมการตั้งคำถามกับตัวเองจึงสำคัญ เพราะมันคือการฝึกเจริญสติในรูปแบบหนึ่ง มันคือการไม่ปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปตามแรงกระตุ้นหรือความเคยชินอย่างเดียว การตั้งคำถามกับตัวเอง เช่น เราทุกข์เพราะอะไรแน่ เราคาดหวังอะไรจากสิ่งนี้ สิ่งที่เราทำอยู่มันจริงหรือแค่เราหลอกตัวเอง ใจเราอยากได้อะไรแล้วมันจำเป็นแค่ไหน คำถามเหล่านี้ไม่ได้ต้องการคำตอบทันที แต่พวกมันเปรียบเสมือนประตูที่เปิดให้เราเข้าไปดูภายในจิตใจ ว่ามีความคิดความเชื่อความกลัวหรือความยึดติดแบบไหนซ่อนอยู่บ้าง การตั้งคำถามกับตัวเองช่วยให้เราตื่นขึ้นจากการหลับไหลในชีวิต บ่อยครั้งที่เรามีชีวิตอยู่แบบอัตโนมัติ ตื่นทำงานกินนอน วงเวียน โดยไม่เคยถามว่าเราทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไร บางคนอาจใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อไล่ตามความสำเร็จ โดยไม่เคยถามตัวเองว่าสิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จนั้น มันคืออะไรในใจเรา บางคนอยู่กับคนที่รักแต่ไม่เคยถามว่า เรารักเพราะเข้าใจหรือแค่กลัวเหงา คำถามที่ซื่อตรงกับใจตนเองจึงไม่ใช่คำถามธรรมดา มันคือการตื่นจากความหลงการยอมรับความจริงแม้มันจะไม่สวยงาม แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง การตั้งคำถามที่ดีไม่ใช่การตำหนิตัวเอง บางคนเมื่อถามตัวเองแล้วกลับกลายเป็นการกล่าวโทษตนเอง เช่น ทำไมเราไม่เก่งเหมือนคนอื่น คำถามแบบนี้คือคำถามที่เกิดจากอัตตาไม่ใช่ปัญญา แต่การถามว่าเรายังขาดความเข้าใจตรงไหน หรือสิ่งที่เกิดขึ้นมันมาสอนอะไรเรา คือการตั้งคำถามด้วยเมตตาและปัญญา ซึ่งจะนำพาเราไปสู่การยอมรับและเติบโตไม่ใช่การทำร้ายตนเอง ตัวอย่างคำถามที่ช่วยให้เข้าใจตัวเองลึกขึ้น อะไรทำให้เราทุกข์ซ้ำๆแบบเดิม เรายึดติดกับสิ่งใดจนทำให้ใจไม่เป็นอิสระ เราใช้ชีวิตอยู่เพื่ออะไรจริงๆ เรากำลังหนีความจริงอะไรอยู่บ้าง เราเคยให้อภัยตัวเองจริงๆหรือยัง ชีวิตที่เรียบง่ายสำหรับเราคืออะไร ความสุขที่เราตามหามาตลอด มันเคยอยู่ตรงไหนแล้วหายไปเมื่อไหร่ การตั้งคำถามกับตัวเองคือวิธีที่อ่อนโยน แต่ทรงพลังในการเปิดใจให้เห็นสิ่งที่เคยมองไม่เห็นเป็นการฝึกฝนความเป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่ใช่เพียงจากการฟังธรรมหรืออ่านหนังสือธรรมะ แต่จากการกล้าที่จะเงียบแล้วฟังเสียงภายในของตนเองอย่างแท้จริง เพราะสุดท้ายแล้วไม่มีใครจะรู้จักเราได้ลึกซึ้งเท่ากับที่เรากล้ารู้จักตนเอง เห็นใจตนเองและผู้อื่น ความกรุณาที่เริ่มต้นจากใจอันอ่อนโยน การเห็นใจตนเองและผู้อื่น เป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินชีวิตที่มีเมตตาและความเข้าใจในโลกใบนี้อย่างแท้จริง เพราะไม่ว่าเราจะพยายามเปลี่ยนแปลงภายนอกเพียงใด หากภายในยังเต็มไปด้วยความตึงเครียดดุดัน หรือความไม่เข้าใจตัวเองเราก็ยากจะมีพื้นที่พอที่จะเปิดใจต่อผู้อื่น เห็นใจตนเองจุดเริ่มต้นของความเข้าใจ การเห็นใจตนเองไม่ใช่ความอ่อนแอ ไม่ใช่การปล่อยให้ตนเองหลงอยู่กับความทุกข์หรือความผิดพลาด แต่คือการรับรู้ความรู้สึกของตนเองอย่างอ่อนโยนและไม่ตัดสิน เป็นการบอกกับตนเองว่า วันนี้เราเหนื่อยได้วันนี้เราเศร้าได้วันนี้เราไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดเสมอไป หลายครั้งที่เรามักเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไป ตั้งมาตรฐานที่สูงเกินจนลืมไปว่า เราก็เป็นเพียง มนุษย์คนหนึ่งที่มีวันพลาดมีวันล้มมีวันที่ไม่มีคำตอบให้ทุกอย่าง การเห็นใจตนเองจึงไม่ใช่การหลีกหนีความจริง แต่คือการหยุดพักจากความคาดหวังและให้ใจได้หายใจอีกครั้ง การเห็นใจตัวเองจึงเป็นการซ่อมแซมเบื้องลึกของจิตใจ เป็นการเอื้อมมือไปสัมผัสแผลในใจด้วยความกรุณา ไม่ผลักไสไม่รังเกียจและไม่เร่งให้หายเร็วๆ เพราะเรารู้ว่าแผลบางแผลต้องใช้ เวลาและความเข้าใจไม่ใช่การตำหนิหรือการเร่งรัด เห็นใจผู้อื่น การเข้าใจโดยไม่ตัดสิน เมื่อเราเริ่มเข้าใจตัวเองเราจะเริ่มเข้าใจผู้อื่นได้ง่ายขึ้น เพราะเรารู้แล้วว่าทุกคนต่างมีภาระของตัวเองมีอดีตที่เรามองไม่เห็น มีความเศร้าความเหนื่อย หรือแม้แต่ความกลัวที่แอบซ่อนอยู่ในรอยยิ้มและคำพูด การเห็นใจผู้อื่นไม่ใช่แค่การสงสาร แต่มันคือการเปิดใจฟังโดยไม่รีบตัดสินคือการอยู่ตรงนั้นเพื่อให้เขารู้ว่า เธอไม่จำเป็นต้องเก่งเสมอไป เธอไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกอย่าง เราอยู่ตรงนี้เพื่อเข้าใจไม่ใช่เพื่อหาข้อผิดพลาด ในบางครั้งคนที่ทำร้ายคนอื่นไม่ได้ตั้งใจจะทำร้าย แต่เป็นเพราะเขากำลังถูกทำร้ายอยู่ในใจของเขาเอง เราไม่จำเป็นต้องยอมรับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม แต่เราสามารถเข้าใจได้ว่าเบื้องหลังของความโกรธคือความเจ็บปวด และเบื้องหลังของการกระทำที่รุนแรงคือจิตใจที่อ่อนแอเกินกว่าจะรับมือกับความรู้สึกบางอย่างได้ ความเห็นใจ สายใยที่เชื่อมเราไว้ด้วยกัน สุดท้ายแล้วความเห็นใจไม่ใช่เพียงเครื่องมือของคนอ่อนโยน แต่คือพลังที่แข็งแกร่งอย่างเงียบงัน เป็นพลังที่กล้าเผชิญหน้ากับความรู้สึกต่างๆ โดยไม่ผลักไสเป็นพลังที่กล้ารับฟังโดยไม่ตัดสิน เป็นพลังของความเป็นมนุษย์ที่เข้าใจทั้งด้านสว่างและด้านมืดของชีวิต เมื่อเราเห็นใจตัวเองเราจะไม่วิ่งหนีความรู้สึกของตัวเอง เมื่อเราเห็นใจผู้อื่น เราจะไม่รีบด่วนตัดสินใครเพียงเพราะเราไม่เข้าใจเขา และเมื่อเราทั้งเห็นใจตัวเองและผู้อื่น เราจะอยู่ในโลกใบนี้ได้อย่างเบาสบายและอ่อนโยนขึ้น การใช้ชีวิตด้วยปัญญาไม่ใช่อารมณ์คือการมีสติรู้เท่าทันใจตัวเองอยู่เสมอ ไม่ปล่อยให้ความรู้สึกพาเราไปโดยไร้การกลั่นกรองมันคือการอยู่กับโลกนี้อย่างมีเมตตา มีความเข้าใจและมีความมั่นคงภายในใจแม้โลกภายนอกจะสั่นคลอนแค่ไหน หากใจเรามีปัญญาเป็นผู้นำอารมณ์ทั้งหลายก็จะกลายเป็นผู้ร่วมทาง ไม่ใช่ผู้ขับเคลื่อนเราจึงจะสามารถดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ดีงาม เป็นอิสระจากความทุกข์และใกล้ความสงบสุขที่แท้จริงมากขึ้นทุกวัน